แดงมะนาว มีกลิ่นหอมจ้ะ สวัสดีจ้า มาพบกับช่อง MeYada_pagin แล้วเนาะจ้า มีสิพามากินน้ำกาโตะน้ำกาโตะนะจ๊ะ เป็นรสใหม่ใช้ไรกว่าเดิมทั้งรสชาติและกะแพ็กเกจคลิปที่แล้วเคยกินไปแล้วจ้ะแต่เป็นแบบพวกรสผลไม้รวมแต่อันนี้รอบนี้เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่ามีรสอะไรบ้างนะอันนี้แดงมะนาวลองกินที่ละรสนะจ๊ะชิม ขวดละ10 กว่าบาทนี่ขายในเซเว่นจ้า นี่ผสมน้ำวุ้นมะพร้าวคือเก่าเนาะจ้ะ อันนี้แดงโซดานะคะ หอมอะ หอมแดงโซดาน่ะ
แดงมะนาว
ขออภัยสาวเบาพิษแดงมะนาว มีกลิ่นหอมจ้ะ
โซดา
บ่มีโซดาด้วยจ้ะเบาพิษ เป็นแดงมะนาวอ่ะ กาโตะแดงมะนาว มักตรงมีวุ้นมะพร้าวเคี่ยวนี่นะจ๊ะ เป็นรสชาติแบบ เซตนี้เป็นรสชาติออกใหม่นะจ๊ะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเคยกินเลยก็ได้นี่ อันนี้ก็น่ารัก รส กาโตะรสนมชมพู เมื่อกี้เห็นแบบว่า ภาษาไทยอยู่จ้ะนี่กาโตะนมชมพู แพ็กเกจใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะจ๊ะ หอมเหมือนกินแบบ กินนมชมพูเลยจ้ะ มีวุ้นให้เคี้ยวด้วยอ่ะอร่อย อร่อยและมีกลิ่นหอม นมชมพู ขวดต่อไปดีเป็นกาโตะวิตามินซีนะจ๊ะอันนี้แบบออกแนวแบบเป็นวิตามินจ้ะแต่เป็นรสราสเบอร์รี่ white lemon นี่ แพ็กเกจใหม่ รสไม่ครวด รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวชิมสิอันนี้ไม่เคยชิม นี่ มีวุ้นมะพร้าวคือเก่าจ้ะ signature เพิ่นนี่มีวุ้นมะพร้าวเนาะจ้ะแบบว่า กินน้ำอร่อยแล้วก็ได้เคี้ยวเพลินเลยจ้ะ หอมอ่ะ กินแล้วสดชื่นอ่ะอันเนี้ย รู้สึกสดชื่น เป็นน้ำวิตามินเนาะจ้ะกินแล้วสดชื่นแหละเพราะว่ามันบอกว่าเป็นวิตามินซีจ้ะ อันนี้อะไรอ่ะ กาโตะโคล่าไรซ์ รสกาโตะโคล่าไลซ์จ้ะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าโคลาเลมอนเพราะว่าเห็นรูปขวดเป็นบักนาวเนาะจ้ะ แต่เพิ่นบอกว่าเป็นรสโคลา เปิดค่อนข้างยากจ้ะขวดนี้ รส สีแบบโคลาน่ะเนาะ อร่อยอ่ะรสโคลา ชอบ เหมือนกินขนมโคลาเลยอ่ะ อร่อย อ๋อโคล่ามะนาวเนาะภาษาอังกฤษเขาเขียนไว้ว่าโคล่ารามบ่ฮู้ว่าออกเสียงถูกหรือผิดเนาะจ้ะเป็นโคลาแบบผสมมะนาวอ่ะ อร่อยถูกใจแต่ช่อง กินมา4 ขวดเดี๋ยวช่อง MeYada พากินถูกใจแบบ รสนี้จ้ะโคล่าลาม แต่ที่จริงอ่ะไอ ขวดวิตามินซีก็กินแล้วสดชื่นจ้ะ10 กว่าบาทอร่อยถูกใจเพื่อนๆไปลองหามาชิมเบิ่งเด้อจ้ะแบบ ในเซเว่นก็อาจสิมีหรือว่า ในไหนนะในออนไลน์อ่ะเนาะสมัยนี้แบบกดซื้อหาง่ายมากเอาละจ้าเอาไว้พอกันคลิปหน้านะจ้าว่าสิพากินหยังอีกเขาก็จะอวยพรค่ะ